สิ่งที่ยากมากๆคือการไปเปลี่ยนความคิดของคนอื่นเมื่อก่อนเราฟังคนพูดแบบนี้เรารู้สึกแบบบ้ามันจะไปได้ยังไงแต่ไม่รู้นะตอนนี้เรารู้สึกว่าเออมันทุกข์มากๆกับการที่เราพยายามไปเปลี่ยนความคิดของคนอื่น ไม่เคยมีเพื่อนสนิทเป็นซึมเศร้า ตอนนั้นพลังใจเขาน้อยแบบติดลบมากๆ เราก็ไม่รู้ไปไปไม่รู้ไม่รู้ไปทางไหนเลยอะไรเงี้ย ตอนนั้นอะยอมรับว่าดาวจนขนาดเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราจมไปกับเขา จนมีช่วงชีวิตหนึ่งเราก็มีอาการซึมเศร้ามาบ้าง จากคนที่พลังแบบล้นมากอะไรเงี้ย มันก็ลดน้อยลงเราเองก็ตกใจตัวเองเหมือนกันว่า เฮ้ยทำไมทำไมเราไม่เห็นคุณค่าในชีวิตตัวเองได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย เออเรางงตัวเองเหมือนกันก็ใช้เวลาพอสมควรก็จะดันขึ้นมา หนูว่าเวลาคนเป็นซึมเศร้าอ่ะคือเรามองไม่เห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเองอะค่ะ ซึ่งมันเป็นได้หลายประเภทมาก แล้วก็เออเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้ไม่อยากพูดมั่วๆซั่วๆแต่ว่าเอาจากประสบการณ์อะอย่างตัวเราเองบางทีอะเราแบบเราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นนะ แต่ว่า once ที่เรา allow มันให้มันไอ้มวลพลังความซึมเศร้ามัน once ที่เราแบบอนุญาตให้มันรู้สึกมากๆอะครั้งหนึ่งปุ๊บอะครั้งต่อไปมันจะแบบง่ายที่จะรู้สึกมากขึ้น ดังนั้นเราต้องมีสติมากๆ ใครก็ตามที่มีคนรอบข้างคนใกล้ตัวที่มีอาการแบบนี้อะค่ะจำเป็นมากๆที่ให้เขาได้รับการรักษาที่ดีที่สุด ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเรียนอะไรดีม สี่แล้วฉันก็คงต้องเรียนบริหารเพราะว่ามันเป็นภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยคือมันเอาจริงๆนะหนูอยากช่วยนะพูดอย่างเงี้ยหนูอยากช่วยมากแต่ว่าเราอ่ะเป็นคนคนละประเภทกับคุณเลยเราอ่ะเป็นคนแบบชัดเจนมากดังนั้นอ่ะเราจะรู้สึกแบบฮะคุณจะไม่รู้ได้ไงว่าคุณชอบอะไรมันต้องมีสักอย่างสิมันไม่มีเลยเหรอสักอย่างคนมันมีหลายประเภทถ้าคุณไม่ใช่คนแบบแน่ก็อย่ามาทำแบบนี้สมมติว่าตัดไปว่าพ่อแม่อยากให้เรียนอันนี้หรือฉันควรจะเป็นหมอเพราะฉันเรียนเก่งตัดไปเลยเอาที่ใจคุณมันพูดว่าคุณแบบโอ้โหฉัน feel good ว่ะถัก knitting อะไรอย่างเงี้ยพับกระดาษโอริกามิอะไรก็ได้คืออะไรก็ได้เลยได้รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราอินกับมันถ้าเรามีพลังที่จะทำมันไปได้ในทุกๆวันเนี่ยทำเลือกสิ่งนั้นเอาว่ามันอยู่ที่ condition ของชีวิตแต่ละคนแหละค่ะถ้าคุณเป็นคนที่ลังเลใจก็อยากจะอยากให้ตัดสินใจทำอะไรแบบที่ทำตามความรู้สึกอะไม่ต้องไปเครียดกับมันมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้แบบใครลำบากใจอะไร คือเอาจริงๆนะพี่หนูว่าหนูไม่รู้จะพูดไงเลยคือหนูอาจจะโดนโจมตีแต่ไม่เป็นไรหนูเข้าใจได้คนเรามันหลายความคิดเมื่อก่อนก็จะไป search แฮชแท็ก จูเน่ บี เอ็น เค อะไรเงี้ยแฮชแท็กใน Twitter ว่าคนอะพูดถึงเราอะไรบ้างอะไรเงี้ยถามว่าทุกวันนี้หนูยัง search อยู่ไหมก็ยังมีอยู่บ้างเพราะว่าเราก็ดูว่าเออคนได้รับข่าวสารที่เราแบบเราไปโปรโมทมาคนรู้ไหมว่าเรามาโปรโมทอะไรเงี้ยก็เหมือนอพอรู้อะรับรู้แหละแต่เราไม่เข้าไปส่องต่อแหละคือทุกวันนี้รู้สึกว่าสำหรับหนู social toxic สำหรับหนูมากมากกว่าที่มันจะเป็นประโยชน์ยกเว้นว่ามันหาเงินอันนั้นละไว้ก็เหมือนทุกอย่างอะค่ะเหรียญสองด้านมันมีทั้งประโยชน์และโทษ โซเชียลสำหรับหนูในตอนนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างอันตรายโดยเฉพาะกับเด็กรุ่นใหม่ เพราะว่าหลายๆคนน่ะเข้ามาด้วยความที่ไม่ได้เข้าใจมันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสิ่งนี้มันถูกสร้างมาไอ้เบื้องหลังนี่เป็นยังไง ระบบอัลกอริทึมสิ่งที่มันป้อนข้อมูลให้เราสิ่งที่มันไซโคเราทุกๆวัน และทำให้มันเกิดความรู้สึกโลภมาก อยากจะเป็นแบบคนนี้ อยากจะซื้อของชิ้นนี้ อะไรพวกนี้มันเล่นกับความรู้สึกเราเก่งมาก แล้วมันแน่เชื่อว่าต่อให้เรารู้อะบางทีเราก็ห้ามตัวเองไม่ได้อะนี่ก็เป็น จะถามว่าไอความรู้สึกที่ได้ซื้ออย่างนี้ก็มีความสุขนะ แต่ว่าเราก็ต้องมีสติด้วย เราก็ต้องเราก็ต้องรู้เท่าทันด้วยว่าไอสิ่งเนี้ยมันกำลังทำอะไรกับเราอยู่นะ มันกำลัง control เราอยู่นะ ก็เลยเริ่มขึ้นมาด้วยกัน เราเริ่ม social detox มาเรื่อยๆ หนูไม่รู้นะว่าครั้งแรกที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราโดนเปรียบเทียบมันเริ่มมาจากไหน แต่เน่ว่าส่วนหนึ่งที่เรามานั่ง evaluate คือมันเป็นเรื่อง standard ของสังคมด้วยที่ทำให้เรารู้สึกว่าไอสิ่งที่เรา capable of อะสิ่งที่เราถนัดอะมันไม่ใช่สิ่งที่เราน่าภูมิใจเน่รู้สึกว่าเราทุกคนต่างมีดีเป็นของตัวเองอะมันมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เราแบบดีเลิศเสมอ ไม่มีใครสามารถมา define เราได้ สุดท้ายเนี่ยทุกวันนี้ที่เน่ใช้ชีวิตอยู่อะไม่เอาความคิดของคนอื่นมาตัดสินอะไรในชีวิตเราอะเหมือนแบบว่าสุดท้ายแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่ยากมากๆอะคือการไปเปลี่ยนความคิดของคนอื่นอะเมื่อก่อนเราฟังคนพูดแบบนี้เรารู้สึกแบบบ้า มันจะไปได้ยังไง แต่ไม่รู้นะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเออมันทุกข์มากๆกับการที่เราพยายามไปเปลี่ยนความคิดของคนอื่น หลายๆครั้งอะการทะเลาะกันในบ้านอะมันเกิดขึ้นจากการที่เราอะไม่ได้รับฟังเขาด้วยใจจริง เรามีความคิดของเราที่พยายามจะไปป้อนใส่เขา และเขาเองก็มีความคิดของเขาที่พยายามป้อนใส่เรา และการรับฟังอะมันมีผลมากๆเลยอะมันมีผลมากๆเลยทุกคนบางทีอะแบบสมมติบางทีเราเหนื่อยเวลาทะเลาะกับที่บ้านเหนื่อยๆนะนี่คือทริคเพราะแบบเขาสมมติแม่พูดมากๆขี้บ่นพ่อแบบพูดไม่หยุดเข้าไปเลย นิ่งๆเงียบๆไม่ต้องคิดว่าจะพูดอะไรทำใจให้สงบก่อนอันนั้นไปนั่งห้องพักก็ได้ไปเข้าวัดก่อนทำใจให้สงบเข้าไปแล้วก็แค่คิดซะว่าเราไปรับฟังเขา มีอะไรอยากจะพูดเก็บเอาไว้หรือเป็นหนูหนูจดโน้ตเอาไว้จดโน้ตไว้ก่อนแล้วค่อยพูดทีหลังไปรับฟังเขาลองรับฟังเขาจริงๆดูเหมือนที่บางทีเรารู้สึกว่าเราอะสามารถรับฟังแบบเพื่อนๆที่เป็นทุกข์ของเราได้อะอกหักกับแฟนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ้โอโอเคโอเคโอเคมามามาอะไรอย่างเงี้ยแต่กับพ่อแม่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเออด้วยความเคยชินอะไรอืมก็เลยทำให้แบบอยากจะลองแบบอะลองมาเล่นลูกนี้บ้างลองมาแบบไปเปิดใจรับฟังเขาจริงๆจริงๆเขาก็เป็นเหมือนเพื่อนเรานั่นแหละ อย่างหนึ่งที่เราอาจจะได้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วรู้สึกว่ามันมันคือพลังใจที่เรามีมากกว่าหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลังใจในที่นี้รู้สึกว่ามันอาจจะถูกแปลไปเป็นความแบบมั่นใจความ wanna be ความรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองมากๆถึงแม้ว่ามันจะมีคนมาดูถูกเราเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังทำอยู่ดีอะไรเงี้ยพูดจริงๆหมายถึงว่าค่อนข้างแบบหมายถึงว่าเราชัดเจนในในสิ่งที่เราอยากจะทำมาตั้งแต่เด็กจะว่าไงดีถ้าให้พูดถึงหลายๆคนตอนนี้เรา อาจจะขาดพลังใจแหละในการดำเนินชีวิต มันพูดยากอะมันไม่ได้มีคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนนะคะหนูว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราควรทำอะไรในในจังหวะนั้นของชีวิตอะไรเงี้ยหนูคิดว่ามันก็ต้องต้องพยายามหาอะไรโฮสำหรับตัวเองอะค่ะแต่เนี่ยว่าอย่างหนึ่งที่ช่วยได้มากๆคือมีคนข้างๆเรามีเพื่อนเรามีครอบครัวเราที่เห็นคุณค่าในตัวเราแล้วเขาก็คอยผลักดันให้เรา เราจะบอกตัวเองว่าฉันจะทำในสิ่งที่ฉันอยากจะทำฉันจะทำในสิ่งที่ฉันทำแล้วฉันมีความสุข เพราะชีวิตมันมีครั้งเดียวไงคุณพี่มันแบบ มันครั้งเดียวอะแล้วหนูเดินออกไปหนูรถชนตายหนูก็อ้าวยังไม่ได้ทำอะไรดีๆเลย